สวัสดีครับพี่ทิดติดสัตว์วันนี้นะครับ เราจะไปเยี่ยมชมฟาร์มงูบอลนะครับอ่าม็อบฮันเตอร์ซึ่งที่นี่เนี่ยเขามีงูบอลตัวแรกสีแรกของโลกโดยฝีมือคนไทย ผมอยากเห็นนะว่างูบอลตัวแรกสีแรกของโลกฝีมือคนไทยเนี่ยเป็นยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรานัดกับคนดูแลไว้ที่นี่นะครับ ก็ตอนนี้ผมมาก่อนเวลานิดหน่อยเพราะฉะนั้นหิวชิบหายเลยครับ ยังไม่ได้แดกอะไรอาตมายังไม่ได้ฉันเช้าเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมขอทานข้าวก่อนนะครับ ที่เนี่ยผมเคยมาแล้วร้านสวยกับข้าวอร่อยนะครับใครมีโอกาสผ่านมาก็แวะมาอยู่อ่าที่บนสายสี่ทางไปสายห้านะครับเขาเขานอกจากมีก๋วยเตี๋ยวแล้วมีกับข้าวด้วย แต่ว่าวันนี้เนื่องจากเวลาเรามีจำกัด ก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วกัน เบาๆครับเบาๆรองท้อง นี่คือรองท้องของผม โอเคครับเดี๋ยวผมทานข้าวก่อนทานก๋วยเตี๋ยวก่อนเดี๋ยวยังไงอ่าเจ้าของฟาร์มมาแล้วเราจะไปชมกัน ขอบคุณมากครับ วันนี้เรามาถึงแล้วนะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ฟาร์มม็อบฮันเตอร์นะครับ คือฟาร์มที่สร้างงูบอลตัวแรกของโลกได้นะครับ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเข้าไปเพื่อหาอาจารย์บอยกับคุณนนท์นะครับ ก็จริงๆเราอยากหาความรู้จากเขาด้วยครับว่างูบอลคืออะไรงูบอลเป็นสัตว์ประเภทไหนเลี้ยงยากไหมคือตัวผมเองอ่ะผมเคยเลี้ยงนะครับ แต่ก็ผมก็พื้นๆความรู้ผมมีธรรมดามากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมอยากมาหาความรู้ด้วย แล้วก็อยากมาเห็น World First ด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยก็เลยจะมาหาความรู้จากผู้เลี้ยงสองคนนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปในบ้านแล้วก็หาเขากันครับ ขอแนะนำรู้จักก่อนนะครับ เจ้าของฟาร์มบอลฮันเตอร์นะครับของทั้งสองคนนะครับคืออาจารย์บอยนะครับแล้วก็
ครับผมสวัสดีครับ
คุณนนท์
สวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์บอยนี่นี่จริงๆเป็นอาจารย์จริงๆนะครับเป็นอาจารย์อยู่ที่ในมหาลัยมหิดลนี่นะครับคือเป็นคนที่ชอบงูเป็นคนที่รักงู เป็นคนที่สนใจเรื่องงูนะครับก่อนอื่นเนี่ยคือผมอ่ะเป็นคนที่มีความรู้เรื่องงูแต่แบบพื้นๆมากนะครับก็เลยอยากสอบถามอาจารย์ว่าไอ้งูบอลเนี่ยมันคืออะไรอาจารย์
งูบอลเป็นงูหลามนะครับประเภทหนึ่งที่มีขนาดเล็กที่สุดในโลก
ฮะ อ่าฮะ
แล้วก็ถิ่นกำเนิดเขาอยู่ทวีปแอฟริกา
อ่าฮะ
เราก็เห็นว่ามันเป็นสัตว์เลี้ยงที่น่ารักและก็มีสีสันสวยงาม
ครับ
นำมาเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงครับ
คือในธรรมชาติเนี่ยเขาก็จะไม่ได้สีสันอย่างนี้เขาจะเป็นสีธรรมดาอันนี้คือสีที่เกิดจากการเพาะพันธุ์ล้วน
ใช่ครับใช่ครับ สีที่เกิดจากการเราเพาะพันธุ์ล้วนๆ
ๆอ๋อ
ในฟาร์มนะครับเพราะว่าในธรรมชาติจะไม่มีสีแบบนี้ละ
อืม อืมคือถิ่นกำเนิดเขาอยู่แอฟริกา
ครับ
ใช่ไหมฮะก็คือไม่มีในบ้านเราไม่ต้องกลัวว่าเอ่อจุดในธรรมชาติ ในบ้านเราไม่มี
ไม่มีครับไม่มีไม่มีแน่นอน
อ๋อแล้วแล้วเขาตัวใหญ่ไหมครับ
ตัวยาวเต็มที่ประมาณประมาณเมตรครึ่ง
ประมาณกี่ปีอาจารย์ได้ประมาณนั้น
ถึงประมาณประมาณสามถึงสี่ปีถึงจะยาวได้ขนาดนั้น
อ๋อแล้วแล้วอย่างที่เห็นนี่นะครับคือคืองูบอล
อย่างที่เห็นนี้ก็เป็นงูบอลทั้งหมด
นะฮะ
อายุประมาณหนึ่งปี
อ๋อก็คือ
หนึ่งปีก็ตัวแค่นี้ครับ
ก็คือไซส์นี่คือไซส์หนึ่งปี
ใช่ครับผม
อ๋อมันกินอะไรเป็นอาหารอาจารย์
กินอาหารเป็นประเภทหนูครับ
อ่าฮะ
หนูก็ปัจจุบันเราก็จะให้อาหารเป็นหนูแช่แข็ง
อ่า อ่าฮะ
ซึ่งก็มีขายตามท้องตลาดทั่วไป
อ๋อ ทางฟาร์มก็มีจำหน่ายด้วย
ใช่ครับ
ใช่
อ่ามีจำหน่ายด้วย
เราเราทำเองใช้ในปริมาณเยอะอาจจะหาซื้อยากอะไรอย่างเงี้ยฮะประมาณ
อ่าฮะ อ่าฮะแล้วก็คือใช้ในฟาร์มด้วย
ใช้ในฟาร์มด้วยส่วนแบ่งก็
แล้วก็แล้วก็เพาะเองด้วย
อ่าใช่ครับ
คือมึงครบวงจร
ใช่
อันนี้คือเป็นส่วนหนึ่งที่เป็น
อ่า
World First
อ่าฮะ
นะครับ เราจะโชว์ก่อนแล้วก็มีบางตัวที่ปกติแล้วคนเราก็จะชอบอันนี้คือ pied ธรรมดา
อ่าฮะ
งู pied
อันนี้คือใครเห็นงูครั้งแรกอ่ะ
จะจะชอบตัวนี้ครับ
อ่าใช่คืออันนี้อันนี้คือเป็นเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าเป็นยีนสีของเขาใช่ไหมเขาเขา
ยีนย่อย
ใช่ครับ
เรียกว่าอะไรฮะ
morph morph เรียกว่า morph
อ่าฮะอ่าฮะ อืม
morph pied อันนี้คือ
อื ม
morph pied ครับ โดยปกติแล้วเขาโดยธรรมชาติเขาจะสีประมาณนี้ครับ
อ่าฮะ
แต่เมื่อมียีน pied เขาคือทำให้ตัวเขาด่าง
อ่าฮะอ่าฮะ
อ่าก็จะสวยงามไปอีกแบบหนึ่ง
อ่าฮะอ่าฮะอันนี้คือยีนพายยีนเดียวเลย
ยีน pied ยีนเดียวเลย
อ๋อ
เดี๋ยวจะมี pied แบบที่เติมยีนอื่นเข้าไปอีกก็จะมีอีก
อ่าฮะ อ่าฮะมีแล้วมีเรือไหมครับมีพายมีเรือไม่มีเรือ
มีครับ
อ่ะกูจะโดนอาจารย์ตบแล้วเนี่ย
ก็ถัดมาเป็น
อ่า
World First เหมือนกัน
อ่าฮะ
อันนี้ของปีที่แล้วอืม
ตัวนี้จะเป็น ของสองปีที่แล้วจะเป็น
อ่าสองปีที่แล้ว
Hidden Gene Mojave Albino ครับ
เดี๋ยวก่อนเอ่อก่อนถึงตรงนั้นนะครับหมอไอ้โมจาเว่ไอ้ไอ้ไอ้เจนจีนอะไรกันนะ
Hidden Gene อ่า
อ่า Albino
อาบิโน
อาเบโนอ่ะไอ้สามอันเนี้ยมันคือ morph ใช่ไหมหมอ
มันคือ morph แล้วก็จับมารวมกันเป็นสีหนึ่งตัว
อาจารย์ อ่าฮะ หมายความว่าตัวพ่อเป็น morph หนึ่งตัวแม่เป็น morph หนึ่ง
เป็นม็อบหนึ่ง
แล้วก็มันก็สามารถผสมรวมกันมาได้
ผสมรวมกันมาเรื่อยๆ ใช่ครับ
อ๋อมันก็คือเออ
ก็ จากหนึ่งกลายเป็นสองจากสองกลายเป็นสามอะไรอย่างนี้ประมาณนั้นใช่ครับ
อ่า อ่า อ่าอ่า อ๋อแสดงว่ามันก็ใส่ได้ที่ไม่สิ้นสุด
ใช่พี่ใส่ได้ยันเจ็ดแปดเลยแต่ว่ามองออกหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง
เออ อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
อ่าแยกแยะออกได้ไหมอีกเรื่องหนึ่งสวยไหมอีกเรื่องหนึ่งอ่า
อ่า อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า อ่าอ่าอ่าอ๋อ
เราก็จะหาส่วนผสมแต่ละสีว่ามารวมกันแล้วมันจะสวยแบบไหนครับ
อ่า อ่าอ่าอ่า
อันนี้ก็คือ
อืม
ขึ้นอยู่กับจินตนาการของผู้เพาะพันธุ์เลย
ใช่ก็จะมีแบ่งด้วยประเภทแบบเป็นงูที่เป็น
อืม
pattern
อ่า
อ่ากับเป็นงูที่เป็นสีอ่าให้สีกับให้
อ่า อ่า
pattern อะไรอย่างเงี้ยครับ
ไอ้ไม่ใช่นี่คือลวดลายงูลายสวยงู
ใช่จะ เนี่ยเป็น stripe ที่หลังอ่ะอย่างอาทิเช่นตัวอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยจะเป็นเส้นยาวที่หลังอะไรอย่างเงี้ยตัวเนี้ยเป็นเส้นยาวที่หลังอย่างเงี้ยครับ
อ่า อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า อ๋อ
แล้วก็สีที่
อ่า
ให้มันมีอีกมากมายเลยสีจริงๆอันนี้เป็นตัวที่ยกตัวเอาหยิบมา
อ่า อ่ารายละเอียดรายละเอียดลึกๆนะครับ
อ่าให้ดู เยอะมาก
อ่าผมคงอธิบายไม่หมดเพราะแค่เห็นเนี่ยก็งงแล้วครับเพราะว่ามันมีค่อนข้างเยอะมันมีค่อนข้างหลากหลายถ้ายังไงรายละเอียดลึกๆเนี่ยลองติดต่อถามอาจารย์บอยที่หน้าหน้าเพจ
เพจ
เพจ Morph
Morph
Morph Hunter ดู
Hunter ได้
Hunter จริงๆมีข้อมูลสำหรับผู้เลี้ยงมือใหม่ตั้งแต่แบบชั้นแบบ
อ่าฮะ
starter เลยจนถึงการเพาะพันธุ์วิธีการดูอะไรมีมีเป็นบทความอยู่
อ่าอ่าอ่า อ่า อ่าอาจารย์อาจารย์อาจารย์ก็มีช่อง YouTube อยู่เนี่ยใช่ป่ะ
ใช่
มีครับทำไปชุดหนึ่งแต่มันจะเชิงวิชาการหน่อยๆอ่า
อ่า อ่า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 อาจะเป็นในในชื่อชื่อช่องอะไรครับ
อืม
เอ่อ Morph Hunter
ชื่อ Morph Hunter เลยเข้าไปดูได้นะครับไปฟังเลคเชอร์ครับผมเคยเข้าไปฟังแล้ว
ใช่ครับ
ใช่ใช่
เหมือนฟังเลคเชอร์ครับเหมือนฟัง
<laughs> มึนหัว
บอลไพทอนหนึ่งศูนย์หนึ่ง
เลคเชอร์ เออนั่นแหละ ถ้าเราเป็นคนอยากหาความรู้ถ้าเราอยากศึกษาเราไปนั่งฟังอ่ะมันจะได้ความรู้เยอะนะครับแต่ว่าคือมันจะมีหลาย episode หลายอันนะถ้าเกิดมันจะเริ่มจากผู้เลี้ยงหน้าใหม่ถึงระดับ breeder เลยนะครับคุยเรื่องไอ้ World First ต่อคุณหมอ
อ่าได้ครับ
อ่าฮะการจะได้ World First สักตัวเนี่ยมันยากไหม
ไม่ยากครับแต่โอกาสที่จะได้มันขึ้นอยู่กับความโชคดีของเรา
อ่าฮะ เดี๋ยวนะครับอ่าคือคือตัวนี้ใช่ไหมหมอ
อ่าตัวนี้ก่อน
อ่าตอนนี้ก่อนคำว่า World First เนี่ย คือคนแรกของโลกนะครับ
คือเราทำได้สีแบบเนี้ยคือคนแรกของในโลก
อ่าฮะคำว่าคนแรกของโลกคือไอ้สามสี่ยีนเนี่ยที่รวมกันเนี่ยในโลกนี้ไม่มีใครแม่งทำได้มาก่อนนะครับ
อันนี้คือทำได้
อ่า
ก่อนเพื่อน
อืม
อืม
คือคนที่ทำได้คือคนไทยนะครับมันน่าภาคภูมิใจคือคือตรงนี้นะครับแล้วเอาเข้าจริงๆเนี่ยมันยากไหมหมอหมายความว่าถ้าเกิดว่าคนเลี้ยงหน้าใหม่คนทำใหม่เนี่ยอัตราการได้ World First เนี่ยมันขึ้นอยู่กับอะไรบ้างหมอ
ผมว่าไม่ยากครับขึ้นอยู่กับว่าหนึ่งคือเรามีจินตนาการในการทำงูอะมากน้อยแค่ไหนแล้วก็สองคือความโชคดีหรือว่าดวงดีของเราว่า
อืม นะฮะ อ่า
เราจะเกิดลูกงูในครั้งนั้นหรือเปล่า
อ่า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 
ซึ่งบางทีผสมครั้งหนึ่งก็อาจจะไม่ได้ World First แต่ปีถัดไปอาจจะได้
อ่าอ่าอา อ๋อ
ซึ่งบางคนอาจจะผสมพร้อมกันเขาอาจจะได้ผมอาจจะไม่ได้ก็ได้
อ่า อ่า อ่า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 นั่นหมายความว่าผมสรุปให้ก็คือ วิสัยทัศน์ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ดวงห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
อย่างสมมติว่าหมอมีไอ้สามยีนเนี่ยอะไรนะโมจาเว
โมจาเว่
เอ่อ
อาไวโน
อาไบโน
เฮดินจีนวูมาอ่า
อ่า ไอ้สามยีนนี้เนี่ยผสมคอกแรกเนี่ยอาจจะได้โมจาเว่อย่างเดียวเลย
ใช่ครับ
อาจจะได้เฮจินโมมาอย่าง
ใช่
อย่างเดียวเลย
เดียวเลย ไม่
อาจจะ
ไม่ได้ World First หรือว่า
อาจจะไม่
ออกมาทั้งแปดใบเนี่ย
เอาไมโนหมด
albino หมดเลยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่แค่ว่าจินตนาการแล้วก็วิสัยทัศน์อย่างเดียวดวงด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่างูบอลเนี่ยตามกันทันนะเพราะถ้าถ้าอย่างนั้นเนี่ยปีหน้าหรือว่าปีต่อไปหมออาจจะไม่ได้แต่คุณจะได้ก็ได้ถ้าคุณเริ่มตอนนี้คุณอาจจะแค่เริ่มช้ากว่าหมอสองปีแต่คุณก็มีโอกาสได้เหมือนกันนะครับเพราะนี้อยู่วิสัยทัศน์มันก็เป็นรายได้เสริมน่าสนใจเหมือนกันนะหมอ
<laughs> ก็ได้ พูดง่ายๆว่าเป็นงานอดิเรกที่คนชอบสัตว์เลี้ยงแล้วก็
อ่าฮะ อ่าฮะ
มีจินตนาการที่อยากจะทำสีใหม่ๆให้มันเกิดขึ้นด้วยฝีมือของตนเอง
อ่าฮะ ผมว่าอารมณ์มันเหมือนปลาคาร์ฟอะหมอ
ครับ
ใช่เหมือนเราดูปลาคาร์ฟเนี่ยยืนมองบ่อปลาคาร์ฟเนี่ยความหลากหลายของสีเนี่ย
อืม
มันก็คือเรายืนมองเขาใช่ไหมฮะแต่ว่าอันเนี้ยงูบอลเนี่ยมันก็คือเขาอยู่ในกล่องก็จริงเขาอยู่ในที่เลี้ยงก็จริงแต่ความหลากหลายสีของเขาเนี่ยผมมันไม่มีมากกว่าปลาคาร์ฟอีก
ครับ
ถ้าเกิดพูดถึงม็อบนะฮะเฉพาะชนิดสีเนี่ยมีเป็นพันๆสี
เออเออ เออ เออเออเออ
ใช่
แค่แค่ม็อบพื้นฐานที่ยังไม่รวมคอมโบเลยนะ
ไม่ต้องไม่ต้องว่ามาผสมกันนะ
เออเออ
ก็ยัง
เอาแค่ว่าม็อบต่อละแต่ละตัวเดียวๆเนี่ยมีเป็นพันครับ
เออเออ เออ เออ ก็คือนอกจากม็อบเดียวแม่งก็มายัดกันได้อีกใส่ได้อีกใช่ไหม
ใช่ใช่
อืม
เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสค่อยมีโอกาสได้
ยังมีช่องว่างที่ทุกคนจะทำ World First ได้อีกเยอะ
ใช่
อ๋อ
ครับ
คือคือคือตอนนี้เนี่ยแม้กระทั่ง breeder เองในไทยหลายๆคนเนี่ยครับก็คนนึงจะถนัดเรื่องนี้เราถนัดสีนี้เราถนัด
เออเออเออ เออ เออเออ
pattern แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีหลายๆฟาร์มอีกหลายๆฟาร์มที่ถนัด
เออเออ เออ
กันคนละแบบคนละคือ
เออ เออเออเออ
คนละสไตล์กันอะไรอย่างเงี้ยมีมีมีอีกครับ
เออ อ๋อ ก็คือก็คือจะมีทางทางใครทางอ๋อ
ใช่ ใช่ใช่
บางคนถนัดสีอย่างนี้บางคนถนัดลายอย่างนี้เออ
คือ คืออย่างเงี้ยพี่บีคือสมมติพี่บีชอบแนวนี้พี่บีก็จะเหมือนแบบ
เออ กูชอบอวบๆอ่ะ
อ่ะฮะโอ้ชอบขาวๆไปเลยดีกว่าไปจบจบเรื่อง
อ่าขาว
เออแต่แต่ไอ้ตัดคลิป
กันไป
ก็แต่ละคนก็จะมีความชอบในสีของแต่ละคนก็จะพัฒนาไป
อืม ใช่
เออ
ทางของตัวเอง
แล้วก็ World First ไม่ได้มีแค่ตัวเดียว
เออ
อ่าคนไทยทำได้น่าจะเป็นสิบแล้วเนาะ
เป็นสิบแล้วครับ
เป็นสิบแล้วครับ
หลายๆฟาร์มก็ทำได้
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
หลายๆฟาร์ม
เยอะ
อ๋อคือก่อนก่อนหน้านี้มีคนไทยทำมาก่อนแล้ว
ทำได้ไม่ใช่
มีครับแต่ละฟาร์มเขาก็
มีครับแต่ว่า
อ๋อ
ทำได้
มันก็จะคนละม็อบคนละ
คนละคนละสี
เออ
ประเภทอ่าอะไรอย่างนี้กันไป
เออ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 อ๋อ
ของเราเราก็มีกี่ตัวเนาะประมาณ
เรามีอยู่ประมาณสามสี่ตัวหกแล้วก็
หก สามสี่หกตัวรวมปีนี้อ่า
ปีนี้ก็น่าจะมีอีกพอสมควรครับ
ใช่ครับ
อ๋อก็คือหนึ่งหนึ่งในนั้นก็คือไอ้ตัวนี้ใช่ไหมไอ้ตัวนี้
อ่าคือ
อ่าหนึ่งในนั้นคือตัวนี้อ่า
เฮ้ยตัวนี้สวยป่ะอันนี้ชื่ออะไรครับ
อันนี้ก็ใช่เหมือนกันครับอันนี้เป็น Candido Hidden Gene
ก็คือเป็นยีนเฮดเดนจีนบัวมากับแคนดิโน
ใช่ครับ
ใช
อ๋อ
มันก็เห็นตร่งเนี้ยจะเป็นม่วงๆแล้วก็ลายเป็นของ
อ่าอ่า
อันนี้ มันยังยังไม่โตเท่าไหร่
Hidden Gene
อ่า
ก็อาจจะยังเห็นสียังไม่ชัด
อันนี้เป็น World First ของปีที่แล้ว
อ๋อ
อืม
เฮ้ยไม่ อย่างนี้ถ้าเกิดว่าอยู่ในที่มืดสะท้อนแสงสะท้อนแหละใช้ black light สะท้อนแสงเลยหมอ
เห็น
น่าจะครับแต่ยังต้องลองดูครับพี่ชอบ black light ใช่ไหมฮะ
นะ คือ ผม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 ชอบ black black ครับชอบ black black ชอบมืดชอบตะคุ่ม
<laughs> ชอบ ชอบไฟสะท้อนแสง
ชอบตะคุ่มตะคุ่ม
เห็นไม่ได้เลยไฟสีม่วงข้างทาง
เออ เออนั่นแหละ
บ้านนี่กลับ
โอ
รีบจอ้ดเลย
ไม่ถึง เลี้ยวเลย
นั่นแหละสมัยก่อนเนี่ยแวะรังสิตบ่อย
<laughs>
พี่ถามเรื่องราคากันดีกว่าหมอถ้าเกิดว่าอ่ะอย่างเงี้ยมันเป็น world first เข้าใจได้แหละว่าหมอคงเก็บหมอคงจะ
อ่าครับ
ไม่ได้ไม่ได้ปล่อยอะไรแต่ถ้าเกิดว่ามือใหม่อะหมอมือใหม่อยากเลี้ยงเนี่ยเอาแบบเออเริ่มเริ่มอ่ะ
ราคาเริ่มต้นของงูบอลครับ
นะฮะ
normal เลยพันห้า
อ่าฮะ พันห้า
พันห้าบาทก็วิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ
อ่าฮะ
ใช่
จนถึงหลักหมื่นหลักแสนก็มี
โอ้โหแล้วแล้วอย่างสมมุติว่าผมเป็น breeder หน้าใหม่ผมเป็นคนใหม่เนี่ย
อือฮึ
สนใจแบบว่าเฮ้ยคือกูอยากลงทุนอ่ะอยากแบบเออมีเงินอยู่สักก้อนหนึ่งสักหมื่นนึงเงี้ยใช่ป่ะ
ครับ
อืม
อ่าลงทุนแบบว่าอยากให้ได้ผลตอบแทนที่แม่งแบบเออคุ้มค่าควรจะยังไงดีหมอ
สิ่งแรก
คือถามว่าถามว่าผมซื้อ normal มาสองตัวลูกมาแม่งก็เป็น normal หมด
อ่าฮะ
ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ได้ลูกตัวละพันห้าเท่าเท่าพ่อแม่ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าผมเออมีสักหมื่นนึงเงี้ยอยากให้สักคู่หนึ่งที่แม่งแบบเฮ้ยน่าลงทุนว่ะเออผมควรจะเริ่มยังไงดีหมอ
ครับ เราก็ต้องหางูที่
เราชอบก่อนนะเออ
เราชอบก่อนแล้วก็มีสี
อ่าอ่าอ่า
แนวทางในการทำ
แตกต่างกันแตกต่าง
อ่าอ่าอ่า
อืม
กันแล้วเราชอบในสิ่งที่เราอยากจะทำก่อน
อ่า อ่าฮะ
มันถึงจะได้ผลผลิตหรือว่าตั้งใจจะทำมันจริงๆผมก็เลยอยากแนะนำว่าถ้าเราจะทำให้งูมันสวยขึ้นอ่ะ
อ่าฮะ
เราก็จะ
น้ำลาย
หาม็อบที่เราชอบแล้วก็เอามารวมกันเพื่อให้ผลตอบแทนคือมีสีที่สวยกว่าเดิม
อ่า อ่าอ่าอ่า อ่าฮะ
มันก็จะหนึ่งคือสร้างมูลค่าเป็นเงินด้วยแล้วก็สองคือสร้างความสุขให้กับตัวเองด้วย
อ่าฮะ อ่าฮะคือผมเคยได้ยินมางูแบบพ่อแม่สีธรรมดาเลย
มีมีครับ
สีสีธรรมดาลูกมาเป็นงูขาว
มีมีครับ
อ่าไอ้ไอ้อย่างนี้แพงไหมหมอ
มี
ค่าถ้าตัวยังไม่เป็นงูขาวอะไม่แพงครับประมาณสี่
อ่า
สามสี่พัน
สามสี่พันแต่ถ้าเวลาเป็นทำเป็น
โอ้ยก็เออ
ใช่
งูขาวปุ๊บก็จะเป็นหมื่นอย่างเงี้ยครับ
โอ้โหเอออย่างนี้เออ
เช่นเช่นเช่นเดียวกับเนี่ยครับพวกสไตล์พวกนี้คืออันนี้เป็น recessive
อ่า
แต่ว่าพ่อ
ลิขสิทธิ์คืออะไรครับเออ
recessive คือยีนด้อย
อ๋ออ่า
อ่าเป็นยีนด้อยคล้ายๆ albino pied pied เนี่ยลักษณะเดียวกับเผือกตาแดงอ่าถ้าเกิดว่าภาษาในสัตว์อื่นก็คือ
อ่าอ่าอ่า อ่า อ่าอ่าอ่า
albino ที่เป็นเผือกตาแดงใช่ไหมครับแต่ตัวนี้เป็นเผือกอีกประเภทหนึ่งคือเป็น pied
อ่า อ่า อ่าอ่าอ่า
พูดง่ายๆก็คือว่า ลูกที่ไม่ได้ลูกที่ไม่แสดงผลนะครับไอ้พวกลูกครึ่งทั้งหลายแหละลูกเพชรเนี่ย มูลค่าเขาอาจจะแค่ห้าพัน แปดพัน แต่ถ้าเกิดคนสำหรับคนที่แบบอยากเริ่มต้นแล้วแล้วดูว่ามันอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าทำออกมาเป็นตัวเต็มได้เนี่ยหนึ่งใบก็เกือบสองหมื่นอย่างเงี้ยหมื่นกว่าบาทหรืออะไรประมาณเนี้ยแต่คือมันมองมองว่ามองว่าถ้าเกิดอยากลงทุนแล้วค่อยๆค่อยๆเพิ่มมูลค่านะครับ
ก็หมายความว่าอาจจะเป็นสามสี่เท่าของมูลค่าพ่อแม่ได้เลย
ได้ได้ครับ
เฮ้ยก็น่าสนใจนะผมก็ว่ามองว่าน่าสนใจนะ
นี่อย่างตัวนี้นี่ให้พี่บีลองดูอันนี้นี่เหมือนงูปลอมเลย
สีนี่ครับดูลายที่หลังนะครับ ดูลายที่หลัง
สีเหมือนของปลอมเลยดูหัวอย่างเงี้ยดูหัวที่หลัง
ลายที่หลังเป็นเส้นยาวแล้วแบบ คือตรงนี้มันสว่างนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในร่มเนี่ยเหมือนจะมันจะเหมือนจะเป็นสะท้อนแสงเรืองแสงขึ้นมาเนี่ยน่ากลัวไหมครับคือภาพลักษณ์ของความเป็นงูอ่ะคนทั่วไปอ่ะจะน่ากลัวแต่ผมแบบมองว่าเออเฮ้ยมันก็ไม่ได้รู้สึกว่าน่ากลัวอะไรถึงขนาดแบบว่า
มันมันกลัวเราซะด้วยซ้ำ
ใช่ใช่
ใช่ที่สังเกตอย่างในคลิปเนี่ยที่มันกระตุกกระตุกเนี่ยคือคือเขากลัวเรานะครับเขากลัวเรา <laughs> มันไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าแบบว่าไอ้นี่อะไรเขากลัวเขาเลยสายมันเป็นที่มาของคำว่าบอลไพทอนอ่ามันทำไมถึงชื่อบอลไพทอนเพราะเวลาเขากลัวเนี่ยเขาจะขดเป็นเป็นลูกบอลกลมๆ
ประมาณไหน
แต่อันนี้เขา
ไอ้พวกนี้มันชินแล้วครับอ่าพวกนี้ไม่ค่อยกลัว
ปีนี้คาดว่าจะได้เยอะไหมหมอของที่บ้านของที่ฟาร์ม
ของผมประมาณ
มากุมแบบติดหมอวะอาจารย์เออ
สี่ร้อยถึงเกือบห้าร้อยครับ
สี่ร้อยถึงห้าร้อยใบคือคิดดูนะครับว่ามูลค่าต่ำสุดพันห้าก็คิดดูเองแล้วกันนะครับว่ามันสามารถสร้างรายได้ต่อปีให้คุณได้เท่าไหร่
คืองูบอลเนี่ยมันจะตอบโจทย์สำหรับคนที่พื้นที่น้อยอ่าผมมองว่านะครับในปัจจุบันก็ไม่ค่อยมีเวลาเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยว่าง่ายเหมือนให้อาหารทีละครั้งอะพี่บีอ่าหรือสี่ห้าวันครั้งหนึ่งอะไรประมาณนั้นแล้วการดูแลก็ค่อนข้างน้อยเขาอยู่ในกล่องที่เป็นแบบระบบปิดอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าไม่ได้เหมือนว่าไม่มีอากาศคือมีอากาศเป็นกล่องอะไรอย่างเงี้ยเขาใช้พื้นที่น้อยดูแลน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับเหมาะกับบางคนอาจจะไม่มีพื้นที่เลี้ยงอยู่คอนโดอยู่อะไรอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็มันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันก็เพลิดเพลินนะสำหรับใครที่อยากลองทำอยากสนุกกับการผสมพันธุ์หรือว่าสร้างม็อบงูที่แปลกๆใหม่ๆขึ้นมาอย่างนั้นมากกว่า
ใช่ใช่เหมือนที่ผมบอกตอนแรกครับความรู้สึกเหมือนเราเลี้ยงปลาคาร์ฟมีสีมีลายลวดลายแปลกๆให้ดูตลอดนะครับแต่มันดีกว่าปลาคาร์ฟตรงที่ว่ามันเพาะพันธุ์ง่ายมัน breed ง่ายมันผสมง่ายกว่านะครับปลาคาร์ฟเนี่ยเวลาคุณจะผสมทีเนี่ยคุณต้องมีบ่อขนาดใหญ่ต้องโอ้มันเรื่องเยอะอะครับแต่เนี้ยมันผสมในที่เพาะเลี้ยงผสมออกไข่แล้วสามารถสองปีนั้นก็ให้คุณลุ้นได้แล้วว่าคุณจะได้ม็อบใหม่ๆอะไรขึ้นมาบ้างปีนี้คาดว่าจะมี World First อีกไหมหมออาจารย์คุยคุณติดหมอเฮียอะไรกูเนี่ย
มีมีครับมีมีแน่นอน
แล้วแล้วแล้วพอมีตัดไข่ให้รุ่นไหมหมอ
มีเดี๋ยวผมจะพาตัดไข่ด้วย
เห็นเห็นเจาะออกมาแล้วเมื่อกี้แบบมีพอได้อยู่
อ่าอ่าโอเค วันนี้
เดี๋ยวเก็บพวกผู้พี่เขาไปก่อน
แล้วเก็บพวกพี่ก่อนเดี๋ยวเราเดี๋ยวสักพักเราก็ขอดูตัดไข่กันดูก่อนแล้วกันนะครับว่าปีนี้เราจะได้ลุ้น World First ไหมแล้วเดี๋ยวจะเดินดูชมในฟาร์มกันครับผมโอเคครับ
ครับผมสวัสดีครับ